มันหายากจังวะปกติหาโคตรง่ายโอ้โหมาเป็นเบือเลยครับผม โอ้โหอะไรวะ นิดนึง ลาดเพื่อนเลย เดี๋ยวเราต้องอ้อมหลังครับสเต็ป ต้องเล่นสายลอยละต้องเล่นสายลอยนะครับผมนะ ต้องเล่นสายลอยนะครับหลบก่อนนะครับผมนี่เป็นไงสเต็ปหลบเข้ามุมนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยโอ้โหไม่ทันเห็นไหมมันไม่ทันจริง โอเคครับผมวันนี้ก็เกม Callofduty Mobile นะครับผมวันนี้ผมก็จะเล่นปืนไอ ชิคอมนะเชน Yellow Tiger นะครับผมลาย Yellow Tiger นะ <laughs> โอ้โหไก่ขันไปหนึ่งทีครับผม แล้วจังหวะนี้นะ ก็แต่งปืนมาแบบกักกักกังกังนะครับผมนะโอ้โหมันยิงเหมือน FAMAS เลยนะเนี่ย ไอเนี่ยมันจะยิงคล้ายๆ FAMAS ใน Free Fire นะครับผมยิงทีละ 3-4 นัด อ้าวหายไปไหนไม่รู้ <coughs> อะไรติดคออุ้ยมีคนออกอ้าวเขาไม่ได้ออกเขาแค่หันหลังเฮ้ยเขาแค่กำลังไอ้นี่เฉย ผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมชอบยิงแล้วกดอะไรอ่ะ โอ้โหไก่ขันให้เลยชอบยิงแล้วกด reload กระสุนนะฆ่าเสร็จกด reload ฆ่าเสร็จกด reload อยู่นั่นแหละนะครับผมนะ ยิงเหลี่ยมยิงเหลี่ยมนี่เป็นไงล่ะ2ตัวติดเฮ้ยข้างหลังอุ้ยโอ้โหมันอยู่ข้างบน นะ นี่ก็ให้เพื่อนแบกนะครับผมนะ <laughs> แล้วแจกอย่างเดียวนะครับ โอ้โหไก่ยังขันเลย ทำไมไก่มันชอบขันจังวะเป็นโรคอะไร ข้างบนเฮ้ยมันยังอยู่อ่ะยังอยู่มันยังอยู่ อุ้ยโอ้โหไม่ทันนะครับ มันยิงทีละ3 นัดโอ้โหอะไรวะ ไม่ทันใจวัยรุ่นเลยวะเฮ้ยขึ้นไปรออ๋อชิบหายแล้วมันรออยู่อ๋อ อยากให้ GM มันแก้แบบให้เรายิงขนาดที่ขึ้นบันไดอ่ะ อย่างเงี้ยมันก็ได้เปรียบเลยดิคนที่อยู่นั้นอุ้ยเดี๋ยวมึงยิงรอเลยล่ะ อ่ะ ตอนนี้เราแจกแล้วนะครับผมนะ รำคาญในข้างบนว่ะเฮ้ย อ๋อไอ้นี่เข้าไปทำไมอ่ะอ๋อหายไปไหนแล้ววะ อยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนโอ้โหอะไรวะสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าปืนเนี่ยผมไม่ชอบสุดละนะ แต่ที่ผมเล่นมาหลายๆตาเนี่ยปืนเนี่ยคือแบบมันกากสำหรับผมนะเนี่ยปืนนี้แบบ มันยิงอะไรเนี่ย มันไม่ทันใจเลยอุ้ยโอ้โหเพื่อนแตกนะครับผม แต่หน้าตาเลยนะ ดูเนี่ยผมไม่ถนัดเลยอ่ะ กว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวเนี่ยคือนานมากเลยมันไม่ทันกินเนี่ยเข้าใจไหมทุกคน ยิงทีละ3นัดบน FAMAS ถ้าใน Free Fire ได้อยู่นะครับผม FAMAS อ่ะ แต่อันนี้มัน Callofduty ไงมันคนละเกมกันดูดิผมเกือบตายเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยหลบทันอุ้ยเดี๋ยวโหลดกระสุนโอ้โห ก็แพ้ไปตามสเต็ปนะครับผมนะหยิบปืนแบบ เพิ่งเล่นมาได้2-3ตานะครับผม แต่หยิบมา2-3ตาเนี่ยผมก็ยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับเนี่ยดูดิ มันไม่ทันกินอ่ะคนอื่นมันยิงมาต่อเนื่องต่อเนื่องเรายิงแบบ นะก็แพ้แล้วครับผมนะ ไม่ชอบอะ แถมปืนนี่ไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยนะใช่ไหมเนี่ย ผมเห็นน้อยคนมากเลยที่จะเล่นปืนเนี่ย ไอชิคอมเนี่ยไอชิคอมผมไม่รู้อ่านถูกไหมชิคอมเนี่ย นะ M4 ยังดีกว่าเลย M4 มันดีแล้ว M4 มันมาแบบสมดุลเลยนะครับผมนะ นี่ก็มีปืนไวกิ้งนะเอ้ยโคตรอยากได้อะแต่ไม่มีตังค์นะ โอเคผมเข้าตาที่2กันเลยนะครับผมนะ ก็รอคนเข้ามาเพิ่มก็นานอยู่นะครับผมนะ ไอ้แกรอโคตรนานเลยนะ ไป ถ้ามีคนเล่นปืนนี้โหดบอกผมด้วยนะครับผมนะ ผมอยากรู้จริงๆเลยเป็นใครเนี่ย โอ้โหผมแบบ อะไรอ่ะ ไม่รู้ผมกากหรือเปล่านะก็ไม่อยากจะโทษปืนเท่าไหร่นะครับผมเพราะผมก็ ห่างหายจากเกมนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะ ไม่รู้ผมกากลงหรือเปล่านะครับ อย่างน้อยก็อ่ะ นะ โชว์ว่ะเราเล่นกากอยู่แล้วดีกว่าเนาะ เราน่าจะเล่นกากแหละใช่ไหมปืนมันคงไม่ได้กากใช่ไหม ปืนมันต้องมีสเต็ปพอมาอยู่กับผมนี่มันก็จะกากลง2เท่านะครับผมนะ หัวไปดิ อุ้ยโอ้โห โดนลัดเลยเดี๋ยว อะไรวะ อุตส่าห์หลบแล้ว ยังจะมาด้านหลังอีก ไปไหนกันหมดวะเนี่ยทีม ทำไมมันหายากจังวะปกติหาโคตรง่ายโอ้โหมาเป็นเบือเลยครับผม โอ้โหอะไรวะ นิดนึง ลาดเพื่อนเลย เดี๋ยวเราต้องอ้อมหลังครับสเต็ป ต้องเล่นสายลอยละต้องเล่นสายลอยนะครับผมนะ ต้องเล่นสายลอยนะครับหลบก่อนนะครับผมนี่เป็นไงสเต็ปหลบเข้ามุมครับผมเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยโอ้โหไม่ทันเห็นไหมมันไม่ทันกินนะครับผมนะ โดนปูดหมดนะครับผมแต่นี่มายิงแต่มันกระสุนก็ไม่ค่อยแรงด้วยนะครับผม ไม่แรงเลยนะ ผมว่ามันไม่แรงเลยโอ้โหดูดิยิงตั้งหลายนัดเขาไม่ตายอ่ะ นี่ถ้าเป็นปืนปกติจริงๆเนี่ยยิงแป๊บเดียวเขาก็ตายแล้วนะครับผม ปืนนี่มันเบาๆนะ เดี๋ยวโอ้โหมันก็แม่นเกินกูโผล่แป๊บเดียวเองนะเพื่อน3ตัวเลยไหมเนี่ยโอ้โหอีโวต เขาใช้นักแข่งจริงๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ ชื่ออีโวตเนี่ยเริ่มสยองแล้วนะ อุ้ยโอ้โหแถมเขาแม่นด้วยนะเนี่ยอีโวตเนี่ยโผล่แป๊บเดียวตายห่า